ท่านสาธาชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับ,บการบันทึกวันนี้ยังเป็นวันที่22ธันวาคม2531ตอนนี้เป็นตอนเจ็บเป็นตอนจบของหนังสือเล่มที่สี่ตอนจบวันนี้ยังคงไม่อาศัยนิมิตเพราะว่าพูดมาเรื่องดาวดิง เรื่องของพระพุทธเจ้าจริงๆที่มีความสําคัญมีอยู่ที่องค์สมเด็จพระบระมครูทรงยืนยันว่าสวรรค์มีจริงและก็สวรรค์เป็นที่เปิดคําว่าสวรรค์เป็นที่เปิดก็เพราะว่าสวรรค์ไม่จํากัดเฉพาะคนประเภทไหนจะไปสวรรค์ได้นั่นหมายถึงฐานะ จะเป็นพระมหากรย์ก็ดีเป็นพระเจ้าจักรพั <cond> ิก็ดีก็เ <Punch> ป <iso> ็นสวรรค์ช <hiking> ั้นดาวดึงได้จะเป็นมหาเศรษฐีอนุเศรษฐีก็ไปได้จะเป็นข้าบดีหรือพ่อข้าคนยากจนเข็นใจก็ไปได้รวมความว่าพระพิสุสัมภเองก็ไปได้เหมือนกับนรกเหมือนกันสวรรค์เป็นแดนเปิดแล้วก็นรกก็เป็นแดนเปิด ใครสมัครใจไปทำไนไปได้ทางนั้นแต่ว่าสวรรค์ก็ดีนรกก็ดีไม่เปิดเฉพาะคนก็สงสัยเหมือนกันนะว่านรกเขาจะเปิดรับสติฉานนรือเปล่าก็ไม่ทราบคือว่าสติฉานที่ต้องตกมรรก,ก็ยังไม่ทราบว่ามีหรือไม่มี หรืออาจจะมีแต่จําไม่ได้ก็เ,เป็นไปได้ก็ต้องขอบอกให้ทราบว่าความรู้ทุกอย่างในพุทธศาสนาอาตมารู้ไม่ครบมีความรู้เฉพาะอย่างเท่าที่พ้พบพบมาแล้วสิ่งใดที่ไม่พบก็ไม่ขอปฏิเสธและก็ไม่ขอยืนยันว่าจะมีหรือไม่มีเป็นอว่าสวรรค์เปิดตลอด คนก็รับสัตว์เลยฉานก็รับเปรตก็รับเปรตจะไปสวรรค์สวรรค์ก็รับหยับก,กับมันดาเขาภาสาร่บทเป็นเปรตอยู่ไม่ได้โมธนาให้สงเขาวาสาริบทจากเปรตไปอยู่สวรรค์ชช้นดาวดิมต่อมาก็สัตว์เีฉานก็มีโอกาสไปยัง อย่างช้างของธรรมาคมานพก็ไปเกิดเป็นเอราวันเทพปุตรแต่ช้างเชือกนี้ปรากฏประวัติเป็นแค่สร้างความดีไม่สร้างความชั่วอย่างที่พระราชาให้เหยียบคนสาิบสามคนซึ่งทำความดีช้างไม่ยอมเหยียบนอนเฉยๆในอำเภอบอกว่าช้างครัวตาคนตาคนมากให้เสือลำไยคลุม ต่เมื่อเสเส่วนพันพคุมสายช้างเข้าไปให้เหยียบช้างไปถึงปับจุดไม่ยอมเหยียบเป็นว่าช้างเชือกนี้เป็นช้างที่มีบุญแล้วก็มีความฉลาดรู้จักดีรู้จักชั่วรู้จักคนไม่คนรู้จักเว้นในสิ่งที่คนเว้น <c oughs> แต่ว่าสิ่งที่น่าจะแจงก็คือสุนัขหรือหมา ตอนนี้ไอ้ชื่อว่าหมาไปสวรรค์ชั้นเดวดิงสถิวโลกคนบันทึกเขียนไว้ดูนะขิยนจาหัวข้อว,ว่าหมาไปชั้นสวรรค์ชั้นเดวดิงสถิวโลกในเมื่อหมาไปได้เราเป็นคนจะไปได้ไหมบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ลองคิดดูเราเรากับหมาใครจะเก่งกว่ากันหมานี่ความจริงเขาเรียก,กว่าสุนนะัข สุนัขแปลว่าเล็บงามเป็นภาษาบาลีสุนัขถ้าหมาจริงๆใค่ศัพท์ภาษาสอสเสือสะอาทีนี้จริงๆแล้วเธอเป็นหมาเธอจะเ,เป็นสุนัขโดยเปล่าไม่ทราบขอเล่าประวัติความเป็นมาสักเล็กน้อยเล่มนี้เจบจบกันเรื่องนี้นะขอแยกเต็มที ต่อหมายความว่าคนที่จะไปดาวดึงแ็ะหมาที่ดาวดึงตัวนี้เดิมทีเดียวเป็นคนตายจากคนเป็นหมาตายจากหมาเป็นเทวดาตายจากเทวดามาเกิดเปนี่ลูกหญิงแพทย์สยาถูกทิ้งเจ็ดครั้งเอาปล่อยอดข้าวมาจนเกิดแล้วต่อมาก็ได้เมียเป็นลูกของอนุเสฐี ต่อไปก็ได้เป็นมหาเศรษฐีก็เลยสงสัยว่าท่านคนนี้ไปนิพพานแลว้วหรือยังถ้าไปานิพพานแล้วก็แสดงว่าหมาดีกว่าธรรมามากถ้าธรรมาคงสู้หมาไม่ได้โดยเพราะเวลานี้หมาเจ้าตัวที่โคตรทีดด่นะ้นพระอาตมาก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วในช่วงแรกท่านไปสวรรค์ท่านเราดึงเราสู้ไม่ได้ <c oughs> เราเป็นคน อันนี้ก็ขอบัรดาแต่พุทธศาสนิกชนท่นทราบว่าหมาที่มีให้มีคนสงเคราะห์และมีความยินดีในพระญาตีนอกจากมีความผิดก็ตีได้ไม่มีความผิดจะวิ่งไปหาพระแสดงความยินดีในพระอญาตีเพราะหมามีบุญจะได้ไปสวรรค์เราก็ช่วยสงเคราะห์สัตว์ไปสวรรค์ด้วยจะเป็นการดีถ้าคุยเข้าเรื่องต่อไปพูดมาก เป็นว่าท่านผู้นี้เดิมทีเดียวเป็นคนเชี่ยวโกตุอริกาอยู่เมืองเมืองหนึ่งเกิดโรคระบาดเกิดขึ้นก็พาเมียกับพาลูกน้อยลูกน้อยเพิ่งออกได้สองสาเดือนมั้งเดือนสองเดือนตัวนี้ยังคลานไม่ได้อุ้มมาเดินทางผ่านป่าไปเมืองหนึ่งในที่สุดหลายวันเข้าอาหารที่ติดมาก็หมด สองคนตายยายก็อดอาหารี่ยังหนุ่มอย่างสาวนะสามีก็บอกว่ากับพัญญาว่าลูกคนเดียวอุ้มไม่ไหวแล้วทิ้งเ,อเถอะเธอยังสาวอยู่พี่ยังหนุ่มพี่จะสร้างให้ใหม่พัญญามีความรักในลูกก็ไม่ยอมปฏิบัติตามเอาลูกมาอุ้มแทนที่เอง <c oughs> ต่อมาตอนเย็นใกล้ค่ำวันหนึ่ง สามีหานโยบายบอกว่าเธออุ้มลูกมานานแล้วหาบเธอะฉันอุ้มแทนไม่เป็นไรลูกเราก็รักเสมอกันเป็นฉันเป็นพ่อเธอเป็นแม่พัญญาก็เชื่อพัญญาเชื่อก็ให้สามีอุ้มสามีก็แกล้งเดินช้าๆพัญญาก็เดินไปขา้างหน้ามันก็ไกลไปหน่อยเวลาก็พบคำาลง ในเมื่อโกตุวริกะเห็นสันพัญญาไปไกลก็ลูกาเข้าไว้ในโคนต้นไม้เอาใบไม้กลบในตอนนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทแกแถมหักคอลูกตายแื้เปล่าก็ไม่ทราบแต่ด้วว่าเอาใบไม้กลบในะกลบแน่แลว้วก็ทิ้งเดินช้าๆอีกให้ปัญญาเดินไปไกลแสนไกลยิย่งค่อยๆเดินไปทัน ตอนนี้เวลามันก็ขําม,มากแล้วไม่รู้ไปไหนจะไปไหนกันพัญญาถามว่าลูกไปไหนเือก็รับตามความเป็นจริงว่าทิ้งไว้ที่คนไม้น้นพัญญาเสียใจกลับเดินย้อนมาใหม่มหาลูกมันก็ขําแสงขําหาไม่พบคนนี้สุดก็ต่างคนต่างเดินก็ตามกันไปพบโผัมาถึงเมืองเมืองหนึ่ง ถ้าสชยความหิวโหยมาสองสามวันมันจะเดินไม่ไหวอยู่แล้วเห็นบ้านหลังใหญ่ๆสวยๆมีคนมากก็คิดว่าบ้านนี้คงจะมีอาหารสองคนยังเข้าไปในบ้านคลานเข้าไปหาเจ้าของบ้านขออาหารกิน <c oughs> ท่านก็หาบดีเวลานั้นท่านกำลังกินข้าวอยู่เวลากินข้าวก็มีสุนัขตัวหนึ่งซึ่งเป็นสุนัขตัวเมีย ท่านเลี้ยงไว้ท่านกินบ้างท่านก็บแบ่งให้สุนัขก,กินบ้างข้าวที่สุนัขก,กินและหมากินตัวนี้สุนัขไม่ใช่หมาเพราะจริยาต่างกันขอเรียกว่าสุนัขคือเล็บงามเธอดีมากเธอเป็นสุนัขแสนรู้เธอก,ก็กินข้าวที่มหาเศริฐีกินก็เป็นข้าวมาทุกปลายานข้าวชันเลิศของคนสมัยนั้น เมื่อ่ด้เห็นสองคนเข้าไปขออาหารท่านก็สั่งให้คนใช้ไปนำอาหารมาให้สองคนเมื่อเวลาเขานำอาหารมาให้พัญยามีความรักสามีมากก็ยังไม่กินให้สามีกินก่อนสามีก็แสนดีมัามซะจนทั้งไม่เหลือพัญยาถามว่าวอิ่มหรือ,อยังสามีบอกว่ายังไม่อิ่มยังไม่พอ พันยาก็ส่งส่วนเขาตนนห้อีกความจริงเมียเขาดีจริงๆมีความรักในผัวมากยอมอดยอมหิวปล่อยสามีหรือผัวมีแรงท่านผัวก็แสนเลวความจริงก็น่าจะคิดถึงเมียว่าเมียก็หิวมาดิกันเหนื่มมาดิกันกินคนอาจารย์มันไม่พอก็ขอใหม่ เือไม่เช่นนั้นถึงแม้ยังไม่พออิ่มก็ไม่เป็นไรไม่ตายแล้วมีอาหารกินเธอไม่คิดอย่างนั้นเป็นคนเห็นกับตัวเกินไปกินจานโซนที่สองเข้าไปคราวนี้มันก็ล้นแล้วทีอึดอัดผนเลสุดลมก็แน่นจุกเสียดตายเวลานั้นก่อนที่จะตายขณะที่เธอกินอาหายก็มีความรู้สึกว่าเจ้าสุนักตัวนี้มันแสนจะดี เป็นสุนัขที่มีบุญดีกว่าเราซึ่งเป็นคนเราเป็นคนอดๆอยากแต่เจ้าสุนัขมันมีความสุขอาหารก็ดีที่อยู่ก็สบายท่านอเนท่านข้าวาดี่กินอะไรมันก็กินอย่างนั้นรู้สึกว่าดีกว่าคนใช้ในบ้านคนใช้ในบ้านก็ดีกว่าเราแต่เราเลวกว่าหมาเราเลวกว่าสุนัข เพื่อก็จิตใจผูกพันกินไปมองดูสุนัขไปมองอาหารนี่ตอนกินมันก็ดีไม่เถ่าสุนัขก,กินไปจิตใจผูกพันนึกถึงสุนัขเวลาจะตายใจนึกสุนัขคือเวลานั้นใจไม่ได้ไปทางไหนเลยไม่ต้องลงนรกเข้าท้องสุนัขไปต่อมาเมื่อเครื่องกําหนดเมื่อครบกําหนดกี่เดือนก็ไปทราบหมามันท้องกี่เดือนอาตมาก็จจาไม่ได้ ก็ปลายกว่าเจ้าสุนัขตัวนั้นคลอดออกมาเป็นตัวู่เป็นสุนัขแสนรู้ตัวนี้กเรอเรียกสุนัขหน่อย <c oughs> เป็นสุนัขแสนรู้เจ้าพอตายจากความเป็นคนเกิดเป็นสุนัขก,ก็รู้ภาษาคนทุกอย่าง <c oughs> เว้นไว้แต่พูดเหมือนคนนะพูดไม่ได้ จากนั้นเวลาท่านมหาเศรษฐีจะทำอะไรใช้อะไรทําได้ทุกอย่างตามที่สุนัขสามารถจะพึงทําเวลานั้นท่านมหาเศรษฐีเวลาออกพรรษามีพระบัเจีพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งที่ท่านมหาเศรษฐีเขาเรียกมหาเศรษฐีก็ระกายก,า,ยกาวอดีนี่ลืมเลวยถ้ามีทรัพย์เป็นสิบๆโกรธเรียกมหาเศรษฐีก็ได้นะมันก็ผิดปรีไปหน่อย ตาบารีทัลเลกาบดี้าผาปากมันเผลอ <c oughs> เสียงวันนี้มันคันกับปากปากไม่พูดตามเสียงเพราะคอไม่ดีมากเป็นวนวะตทกาวดีมีความครบในพระเจ้าพระเจ้าออนี่มากทีม่มนมาชันบัตตาหารเป็นประจำตลอดจนกว่าจะเข้าพรรษา,ามาอยู่ที่เขากใกล้ๆบ้านตอนเช้าท่านไปรับพระบจเจพระเจ้า พอถึงผ่มไม้ถึงก็ไม้ตีส่งเสียงดังเป็นการไล่สัตว์้ายที่อยู่ในุ่้ไม้นั้นเจ้าสุนัขตัวนี้ก็จําพอไปถึงถ้ำที่ท่านพระบาเจยพระุทธเจ้าอยู่ก็เข้าไปกราบในม่านมาบางวันท่านข้าบดีบางวันท่านก็บมดีไปไม่ได้มิตรระก็ใช้เจ้าสุนัขที่ไปว่าเจ้าจงไปนิมนต์พระบาเจยพระพุทธเจ้ามา เจ้าสุนักตัวนี้ไปถึงพุ่มไม้ที่ทธรรมาสถีเคยตีเคยเคย,เคยตะวาดก็ส่งเสียงเห,าห่าฮงหฮ้งฮงหฮ้งเป็นการไล่สัตว์ที่อยู่ในนั้นพอไปถึงวิหารพระเจ้าพระเจ้ามันก็หมอกก็คลัน้าไปส่งเสียงหอยหนเล็กน้อยเป็นการแสดงนิมนต์พระเจ้าพระเจ้ารู้ท่าก็ตามมาันมา เจ้าสุนัขก,ก็เดินนําหน้าพอถึงทางเลี้ยวเข้าบ้านก็เลี้ยวเข้าทําอย่างนี้เป็นปกติบานครั้งพระเบเยพระเจ้าท่านลองดูที่ว่าเจ้าสุนัขตัวนี้จะรู้จริงหรือไม่จริงถึงทางที่เจ้าสุนัขเลี้ยวท่านไม่ยอมเลี้ยวท่านเดินตรงไปเจ้าสุนัขก,ก็เข้าขวางหน้าเมื่อท่านไม่ยอมกลับมันก็ดึงสายสะบงตอนนี้ลาบากถ้าสะบงหลุดท่านอยู่ไม่ได้ เดินดึงชายสบงให้เข้าทางเพื่สุดพระเจรประเจพระเจ้าต้องตามทาต้องต้องตามไปก็รวมความว่าเธอปฏิบัติอย่างนี้เธอมีความรักในพระประเจพระเจ้ามากถ้าจะบอกว่าเคารพด้วยก็ไดนะบาลีไม่ได้บอกว่าเคารพความจริงก็ต้องเคารพเพราะเห็นเจ้านายหมอกคลานเวลาไปไปถึงพระเจ้าพระเจ้าก็หมอกคลานเหมือนกัน ก็ส่งเสียงนิดหน่อยวีลาคล้ายจะนิมนต์พระบัจจีพุทธเจา้าแสดงความเคารพ <c oughs> ทั้งมีความรักทั้งมีความเคารพในเมื่อพระบัจจีพระรพุทธเจา้าฉันอยู่ที่บ้านเจ้าสนักตรงนี้ก็ไม่ได้นั่งห่างอยู่ใกล้คิดตลอดเวลา <c oughs> ต่อมาถึงเวลาเข้าประสาพระบัจจีพระรพุทธเจา้าถนนกลับเขาคนามาก ท่านก็นลาก้าวบอดีอาจจะบอกลาเจ้าสุนักแสนรูด้ดีก็่ได้คงจะบอกลายกอาตจ,จะมาเคยว่างๆก็พูดกับหมาเหมือนกันมันรู้เรื่องหื้เปล่าไมัทราบแต่ว่าสิ่งใดที่ต้องการพูดไปเจ้าหมาทําได้ทุกอย่างตามความสามารถของหมาแสดงว่าฝูงหมาที่เลี้ยงไว้เดินอยู่ในวัดมันก็รู้พอสมควร ก็เป so ็นนั้นว่าท่านอาจจะลาเจ้าสุนัขตัวนั้นหลังจากนั้นท่านก็หอบไปเจ้าสุนัขมันเห็นพระบาเจ้าพระเจ้าหอบไปมันคิดถึงคิดถึงพระบาเจ้าพระเจ้าก็เห่าบ้างหอนบ้างแสดงความเคารพแสดงความอะไรเมื่อพระบาเจ้าพระเจ้ากลับตัวไปท่านก็มาเจ้าสุนัขตัวนี้ขาดใจตายทันทีเมื่อขาดตายเมื่อขาดใจตายจากความเป็นสุนัข อาศัยที่มีความเคารพความรักในพระพเจา้าพระเจ้าอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทอย่าลืมว่าเจ้าสุนัขตัวนี้มันมีความรักในพระพเจา้ามาหลายเดือนเข้าใจาว่าเขาจะนึกถึงพระพเจ้าพระเจ้าเป็นปกติเห็นว่าเวลาที่ท่านมาเสถีฐีไปรับเจ้าสุนัขตัวนี้ก็ไปด้วย เวลาที่ธรรมหาเสรษฐีไม่ไปไปไม่ได้ก็ใช้เจ้าพระเจ้าคุณักษณตัวนี้ไปเขาก็ทําทุกอย่างสนแสดงว่าเขารักพระพเจพระพุทธเจ้าแล้วก็มีความนักเคารพนับถือด้วยจิตนึกถึงพระพเจพระพุทธเจ้าเป็นปกติเมื่อพระปเจพระพุทธเจ้ามาฉันที่บ้านเธอก็ไม่ห่างพระพเจเพระพุทธเจ้าเวลาพระพุทธเจพ,พระรพุทธเจ้าจากไปเธอก็มีความอะไร แสดงว่ามีความนึกถึงรักข้อเจพระเจ้า,จามากที่เป็นเครื่องพิสูจน์การที่มีความรู้สึกอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทถ้านักพุทธศาสนาจริงๆเขาเรียกว่าพุทธานุสติกรมฐานถ้าจะถามว่าสัตว์เจริญกรกรมฐานได้หรือก็ขอตอบว่าสุนักตัวนี้น่าเจริญกรกรมฐาน ถ้าจะถามว่าจเจริญกรรมฐานนั่งขัดสมาธิไม่ได้ก็ต้องขอตอบว่ากรรมฐานไม่จําเป็นต้องนั่งขัดสมาธิกรรมฐานอยู่ที่อารมณ์ของใจแล้าสมาธิอารมณ์ของใจวิาาปัสสนาญาณอารมณ์ของใจร่างกายจะอยู่ท่าไหนนั้นไม่มีความสําคัญจะนั่งก็ได้นั่งทานไหนก็ได้ตามชอบใจ จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้แต่รู้ว่าชอบสำคัญีว่าให้จิตใจจับจกูกอางณ์กรรมฐานที่เราต้องการอย่างเจ้าสุนักตัวนี้จิตใจจับจดจ่อที่ในพระพเจ้าพระพุทธเจ้าจะเห็นว่าจะนึกถึงพระพเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นปกติจะถามว่าพระพเจ้าพระพุทธเจ้าไม่ใช่สัมมาสัมพุทธเจ้าทําไมจะเรียกวุทธานุสติ ก็ต้องขอต่อว่าเขาเรียกกันว่าอะไรนะเขาเรียกพระประเจพพทธเจ้าหรือพุทธะใช่ไหมปเจกับพุทธะใช่ไหมปเจกับพุทธเจ้าก็คือพระเจ้าองค์หนึ่งที่แต่ว่าไม่มีจิตไม่มีหน้าที่สอนตรงกับบรรดาท่านพุทธบริษัทบรรลุเองโดยไม่ต้องมีครูสอนเหมือนพระพุทธเจ้า แต่ว่าใครสนใจในธรรมไปบอกท่านก็ไปแต่ถ้าไม่เดินไปสอนใครไปหาท่านท่านท่านช่วยถ้ามีความจําเป็นท่านก็ไปหาไม่กันแต่ไม่ใช่สาธารณะทั่วไปเหมือนพระพุทธเจ้าฉะนั้นการที่สุนักนึกถึงพระเจ้าพุทธเจ้าจึงเป็นพุทธานุสติตามในเรื่องของมัตกมตกุณลีตามในเรื่องของมัตตกุณลีเทพบุตร ที่พระเจ้าทรงตรัสว่าคนนึกถึงพระพุทธเจ้าอย่างเดียวไม่เคยยกมือไหว้ไม่เคยฟังเทศไม่เคยใช่บาตรตายแล้วไปสวรรค์นับไม่ทวนนับเป็นโกดกแต่ว่าสุนัขตัวนี้มีความเคารพในพระบัจเจพระเจ้าไม่เคยนึกถึงอย่างเดียวมีความเคารพด้วยรักด้วยปฏิบัติเพื่อพระบัจเจพระพุทธเจ้าด้วยมีกําลังสูงมาก เย็นนั้นเมื่อเธอตายจากความเบิกนักก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสถิวโลกมีนามโคศกเทพบุตรโครสกะแปลว่าเกิดกล้องถ้าพูดเป็นภาษาไทยก็แปลว่าเทวดาที่มีเสียงดังพูดตามปกติธรรมดาธรรมดาเสียงเบาๆดังเบ่หกสิบโยต์ถ้าพูดเต็มเสียงดังกล้องโทษดาวดึง อันนี้เป็นผลของการส่งเสียงนิมนต์พระประเจ้าุธเจ้าส่งเสียงขับไล่ศัตรูที่จะมีระหว่างทางให้แก่พระ,พ,พ,ระพ,พุทธเจ้าพระพุทธเจ้าแล้วก็ส่งเสียง,สงแสดงความเคารพรักอะไรในพระพุธพทธเจ้าที่หอบไปเสียงดังแล้วก็เสียงเพราะเมื่อบทบุญบาร,รมีจากความเป็นเทวดาก็จดตีมาเป็นคน กรรมที่ทิ้งลูกเข้ามาสนองเขาไปเกิดเป็นลูกหญิงแพทย์สยาคือโสเพณีโสเพณีเวลานั้นเขามีตระกูลเขามีศักดิ์ศรีแต่เขาไม่ต้องการลูกผู้ชายเมื่อเกิดเป็นลูกผู้ชายมาเขาไม่ต้องการไอ้กรรมที่ทิ้งลูกเขาก็เลยนําไปทิ้งไว้ในปา่าเอาไปไม้ก,กลบแต่ด้ว่าบุญรักษา เด็กคนนี้โตขึ้นมาจนทั่งเดินได้แข็งไม่ได้กินอะไรเลยเดินไปได้ตามปกติพอมาเป็นรุ่นหนุ่มขึ้นมาเห็นก็ฝังรกเด็กที่คลอดใหม่ก็ไปสงสัยว่าเป็นอะไรไปขุดรกได้กินหนึ่งรกเพียงแค่นี้เองแลต้ต่อมาในการต่อมาท่านอนุท่านมหาเศรษฐีก็นํามาเลี้ยงนํามาเลี้ยงมหาเศรษฐี โอ้ขอโทษม่อกี้ขาดไปแล้วนะเมื่อเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วกับรากขก็ขนำไปทิ้งต่อมาท่ามหาเศรษฐีนำมาเลี้ยงท่านมหาเศรษฐีก็มีลูกคนหนึ่งอายุรุ่นราวคราวเดียวกันแต่ต่อมามีขนพยานกรว่าคนเกิดวันนี้จะเป็นมหาเศรษฐีในวันหน้าต่อไป ในเมืองน,นี้ามาหาเศรษฐีก็ให้ไปดูลูกชายว่าเมียคลอดบุตรได้ยังก็ปรากฏวายังเื่าทราบว่าหญิงคนนี้คลอดบตุตรแล้วก็เขาไปทิ้งก็จะให้นํามาเลี้ยงมาใแยกเป็นมหาเศรษฐี <c oughs> ต่อมาจากกรรมที่ทิ้งลูกเป็นเหตุให้เขาทอดทิ้งเพื่อให้ตายเจ็ดครั้งเวลาน้อยเขาเล่าละลัดเรื่องใหญ่เขามีแล้วว่าทิ้งเจ็ดครั้งไม่ตายแต่ในที่สุดลูกชายก็มหาเศรษฐีเองตายแทน ต่อมาเขาใช้ไปเพื่อ่เพือเห็ในในบ้านข่าไปบ้านสวยก็ไปพักบ้านอนุสถีหลับลูกสาวมาหาเศรษอนุสถีวันนั้นมีอยู่ทราบว่าชื่อว่าโคศก็เกิดความรักยังมาดูเห็นหอผ้าโคศกคนนี้ปรากฏว่าไม่ได้เรียนหนังสืเขาเขียนจดหมายไปให้ปลายทางข้าก็ไม่ทราบอ่านไม่ออก เธอแก้ห่อผ้ามาดูอ่านหนังสือพบว่าตายจริงคนนี้โง่ามากเขาสั่งให้ข้ายังนำจดหมายมาจึงแปลงสารที่ใหม่ว่าคนนี้ถึงมาอะไรให้ตอนรับทันทีและให้แต่งงานกับลูกสาวมาอนุเสถีเอาเขานั่นแล้วแต่งงานก็าเธอได้จัดการระวังป้องกันเป็นอย่างดีเมื่อถึงปลายทางเขาก็ทําอย่างนั้นในที่สุด พ่อซึ่งพ่อเลี้ยงซึ่งเป็นมหาเศรษฐีตายเธอได้เป็นมหาเศรษฐีนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทต,ตอนเท้ารัดตอนท้ายลัดมาก mm hmm. เพื่อจะอดทราบว่าคนเราเกิดมากดของกรรมต้องสมในการย่อให้ผลเพื่อกรรมผีทิ้งคนเขาโคศกก็ตอกต้องถูกทอดทิ้งเพื่อหวังเขาเพื่อเขาจะหวังค่า แต่วบาเอิญไม่ตายก็เพราะอาศัยที่ตนเคยทําบุญมาด้วยก,การมีความเคารพในพระบัจเจยพระเจ้าช่วยเหลือท่านแลวก็ผลที่เคยสร้างเจดีย์ร่วมกับสร้างเจดีย์และเป็นธาตุที่ปฏิบัติพระเจดียพราะของพระบัจเจยพระเจ้าที่เขาฝังพระธาตุในการก่อนตัวอ,อีกเรื่องหนึ่งอย่างนี้ต้องเบ็นสูทริีใสชดนีว่า เป็นผลให้เธอได้เป็นมหาสิทธิต่อมาในชาตินี้นีร่ระบรรดาท่านพุทธริษัตทั้งหลายคนเกิดมาในชาตินี้รับผลของกรรมสองอย่างเวลาใดที่กรรมเป็นกุศลให้ผลเวลานั้นก็มีความสุขเวลาใดผลที่เป็นอกุศลในชาติก่อนให้ผลเวลานั้นก็มีความทุกข์ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธริษัตยทั้งหลายพึงทําใจใสบาย ว่าชาตินี้กุศลและกุศลยะให้ผลก็ตามทีเราเกิดมาโคบศาสนาขององค์สมเด็จพระจินนสีท่านสอนให้รู้จักให้ทานเราให้ท่านสอนจากเรารู้จักรักษาศาีลนาาักษาท่านสอนให้เราู้จักภาวนาเราภาวนาทำทุกอย่างตามที่พระเจ้าทรงประสงค์อย่างนี้บรรดาท่านพระตริษัทอย่างต่ําเราไปสวดท่านดาวดึงได้ อย่างกลางเราไปพรมได้สวรรค์นี้ไม่จํากัดญาติโยมพุทธบริษัทอาจจะเป็นสวรรค์ชั้นไหนก็ได้สวรรค์อากาศสุเทวดาจริงๆมีหกชั้นอย่างกลางไปพรมได้อย่างดีที่สุดปณิพานได้อารบรรดาท่านพุทธบริษัทนั้นหลายโดยเวลาที่เหลืออีกไม่ถึงหนึ่งนาทีก็หมดแล้วขอลาก่เพราความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผล,ผล จงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี